มหากาพย์สงครามแย่งหุ้นหลุยส์ วิตตอง รู้หรือไม่ว่าเมื่อ 44 ปีที่ผ่านมาหลุยส์ วิตตองยังมีร้านแค่ 2 สาขา แต่จากจุดนั้นมีบุคคลคนหนึ่งที่ทำให้บริษัทนี้สามารถกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสได้ภายในระยะเวลาแค่ 10 ปี หลุยส์ วิตตอง แบรนด์แฟชั่นหรูที่มีอายุกว่า 167 ปี แต่ก่อนหน้าที่แบรนด์นี้จะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั้น หลุยส์ วิตตองเป็นเพียงธุรกิจครอบครัวที่ดำเนินการผลิตกระเป๋าหนังมายาวนานถึง 123 ปี ก่อนที่ลูกเขยของทายาทรุ่นที่ 4 ที่ชื่อว่า Henry Racamier ได้เริ่มนำแบรนด์หลุยส์ วิตตองมาสู่ตลาดโลก ซึ่งลูกเขยคนนี้ก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการควบรวมกิจการกระเป๋าหนังของครอบครัว กับธุรกิจแบรนด์สุราหรูอย่าง Moët Hennessy จนเกิดขึ้นเป็นกลุ่มบริษัทที่ชื่อ LVMH Moët Hennessy Louis Vuitton หรือ LVMH ในปี 1987 และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ LVMH กลายเป็นบริษัทเจ้าของแบรนด์สินค้าหรูที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงทำให้ CEO และผู้ถือหุ้นใหญ่อย่าง Bernard Arnault เป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมชื่อของทายาทอย่าง Henry Racamier นั้นถึงไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่คนนั้นกลับจะรู้จัก LVMH กับบุคคลที่มีชื่อว่า Bernard Arnault มากกว่า เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ย้อนกลับไปในปี 1821 เด็กชายชาวฝรั่งเศสที่ชื่อหลุยส์ วิตตอง เกิดมาในครอบครัวที่มีอาชีพทำฟาร์ม จนเมื่อเขาอายุได้ 10 ปี แม่ของเขาเสียชีวิตลง และพ่อของเขาก็แต่งงานใหม่ แต่แม่เลี้ยงของวิกตองกลับปฏิบัติกับเขาแบบแม่เลี้ยงใจร้ายค่ะ ตอนเขาอายุ 13 ปี เขาก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน แล้วมุ่งหน้าไปที่ปารีส โดยไม่มีเงินติดตัว แต่โชคยังดีค่ะ ที่ช่างฝีมือทำหีบสำหรับการเดินทางของชนชั้นสูงนั้น รับวิกตองไปเป็นคนช่วยงาน แต่ว่าเงินที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพียงพอแค่สำหรับประทังชีวิตไปแต่ละวัน วิกตองเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนไร้บ้าน เมื่อช่วงเวลาผ่านไปฝีมือการทำหีบเดินทางของวิกตองก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้น จนเขาเนี่ยได้ถูกคัดเลือกไปเป็นช่างทำหีบเดินทางส่วนตัวให้กับพระชายาของนโปเลียนที่ 3 จนกระทั่งในปี 1854 วิกตองก็ได้เริ่มเปิดร้านเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่าหลุยส์ วิกตอง หรือ LV และผลิตภัณฑ์แรกของ LV นะคะ ต้องถือว่าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับหีบเดินทางแบบดั้งเดิมในสมัยนั้นเนี่ยไปตลอดกาลค่ะ นั่นก็เพราะว่า LV นั้นได้มีการปรับการออกแบบฝาหีบที่แต่เดิมเนี่ยจะเป็นทรงโค้ง ให้กลายมาเป็นหีบที่มีฝาแบน ทำให้สามารถวางซ้อนๆกันได้ ขนส่งก็ง่ายขึ้น รวมไปถึงมีการเลือกใช้ผ้าแคนวาสแทนหนังนะคะ ทำให้ตัวหีบเนี่ยมีน้ำหนักเบาลง แล้วก็ยังกันน้ำได้อีกด้วย แม้ว่ากิจการของ LV นั้นต้องสะดุดลงหลายรอบเพราะว่าเจอภาวะสงครามจนต้องเริ่มใหม่หลายรอบ แต่ชื่อเสียงของ LV นั้นก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆขยายโด่งดังแบบค่อยเป็นค่อยไป จนสามารถส่งต่อกิจการจากรุ่นสู่รุ่น พร้อมๆกับสามารถเปลี่ยนแปลงวงการกระเป๋าหนังของโลกใบนี้ได้มากมาย แต่แม้ว่ากิจการจะดำเนินมาจนถึงทายาทรุ่นที่ 3 LV ก็ยังคงเป็นธุรกิจที่บริหารกันเองในครอบครัว จนกระทั่งในปี 1970 ทายาทรุ่นที่ 3 ของ LV นั้นได้เสียชีวิตลง แต่เหล่าลูกชายที่เป็นทายาทรุ่นที่ 4 นั้นตกลงกันไม่ลงตัวว่าจะบริหารงานกันยังไง และจะใช้กลยุทธ์ในทิศทางไหนเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจ พวกเขาจึงนึกถึงสามีของน้องสาวที่ชื่อว่า Henry Racamier ในเวลานั้นอายุ 65 ปีค่ะ เขาเนี่ยกำลังจะเกษียณอายุจากการบริหารธุรกิจซื้อขายเหล็กของตัวเอง โดยเหล่าทายาทรุ่นที่ 4 ของ LV นั้นมาเสนอให้ Racamier เนี่ยมา take over LV ไปในปี 1977 ในขณะนั้น LV เนี่ยมีเพียงแค่ 2 สาขา ก็คือในปารีสแล้วก็ในนีส มีพนักงานอยู่ราวๆ 100 คนค่ะ แล้วก็มีรายได้ต่อปีเนี่ยประมาณ 460 ล้านบาท Racamier ที่มีประสบการณ์การบริหารธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วนะคะ พอหลังจากเข้ามา take over กิจการหลุยส์ วิตตองนั้น ก็เรียกได้ว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาล เปลี่ยนจากธุรกิจครอบครัวให้กลายเป็นกิจการขนาดใหญ่ ผลงานที่สำคัญก็คือการเจาะตลาดในฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดย Racamier นั้นมองว่าตลาดสินค้าหรูนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผู้คนที่ร่ำรวยก็มีมากขึ้นทั่วโลก โดยในปี 1984 Racamier นั้นก็สามารถนำกิจการหลุยส์ วิตตอง จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ และในปี 1987 หรือผ่านไป 10 ปีหลังจากการเข้ามาบริหารของ Racamier หลุยส์ วิตตองนั้นก็สามารถขยายสาขาจนมี 135 แห่งทั่วโลก โดย 20 สาขานั้นหลักๆตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และบริษัทเองก็มีรายได้ต่อปีสูงถึง 88,600 ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นตัวเลขเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นกว่า 192 เท่า ในเวลาเพียงแค่ 10 ปี โดยเป็นรายได้ที่มาจากเอเชียเนี่ยกว่า 40% และในปีนั้นเองค่ะที่ LV ได้รับข้อเสนอการควบรวมกิจการจาก Moët Hennessy หรือที่เรียกว่า MH ซึ่งเป็นบริษัทสุราหรูที่ขายแชมเปญและบรั่นดีชั้นนำของโลก โดยสาเหตุที่ MH นั้นต้องการหา partner มาควบรวมกิจการนะคะ ก็เพราะว่าหุ้น MH เนี่ยมีสัดส่วนการถือหุ้นของคนในตระกูลเนี่ยอยู่ที่ 22% ค่ะ แต่ในช่วงเวลานั้นนะคะ มี volume การซื้อขายเกิดขึ้นแบบผิดปกติ ทางครอบครัวที่ถือหุ้นใหญ่ของ MH เนี่ยก็กลัวว่าจะมีคนมาแอบ take over กิจการ อาลาน ชิวาลีเย่ซึ่งเป็น CEO ของ MH ในขณะนั้นจึงมีการเสนอให้ควบรวมกิจการขึ้นค่ะ ซึ่งผลก็คือครอบครัวผู้ก่อตั้งของทั้งฝั่ง LV และ MH นั้นจะสามารถถือหุ้นได้รวมกันเนี่ย 51% แล้วก็ยังมีอำนาจในการควบคุมกิจการต่อไปด้วย จุดนี้เองถือเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มบริษัท LVMH ที่ในตอนนั้นมีมูลค่าบริษัทราว 395,000 ล้านบาท และถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสในเวลานั้น แต่การเริ่มต้นนี้กลับไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดค่ะ เพราะหลังจากควบรวมกิจการไปเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ ราคาเมียและชิวาลิเย่นั้นกลับพบว่าทั้งคู่นั้นมีแนวทางการบริหารที่ไม่ค่อยตรงกัน และเริ่มขัดแย้งกันในเรื่องของอำนาจการบริหาร ก่อนที่ในปีถัดมาปริมาณการซื้อขายหุ้น LVMH ก็กลับมาสูงผิดปกติอีกครั้ง และด้วยเหตุผลเดิมที่ตระกูลเจ้าของ MH นั้นกลัวโดนแอบเทคโอเวอร์กิจการ ชิวาลิเย่เลยไปเจรจากับบริษัทเบียร์ชื่อดังอย่าง Guinness ให้เข้ามาถือหุ้นของ LVMH ซึ่งในตอนแรกชิวาลิเย่เนี่ยบอกราคาเมียว่าจะให้ Guinness นั้นถือหุ้น LVMH ที่ 3.5% แต่สุดท้ายเนี่ยกลับตกลงให้หุ้น Guinness มากถึง 20% พอราคาเมียนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของฝั่งตระกูลวิกตองเนี่ยเห็นว่าตอนนี้เนี่ย LVMH นะคะกำลังจะถูกควบคุมนะคะโดยการถือหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทแอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลย เขาก็เลยเริ่มมองหา partner ที่เป็นบริษัทแฟชั่นชั้นนำระดับโลกค่ะมาเสริมทัพเสริมเสียงของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ให้มีอำนาจในการบริหารแล้วก็ควบคุมเครือ LVMH เนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นศึกแย่งชิงความเป็นใหญ่ใน LVMH จึงเริ่มต้นขึ้น และ partner ที่ราคาเมียเล็งไว้นั่นก็คือผู้ชายที่ชื่อว่า Bernard Arnault อาโนนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้วค่ะพอเรียนจบนะคะเขาก็เริ่มทำงานในบริษัทก่อสร้างที่คุณปู่ของเขาเป็นเจ้าของจนกระทั่งในปี 1984 บริษัทแม่ของแบรนด์แฟชั่นหรูอย่างคริสเตียนดีออร์ที่ชื่อว่าบูแซกได้ยื่นล้มละลายรัฐบาลฝรั่งเศสซึ่งเข้าไปควบคุมกิจการหลังล้มละลายจึงประกาศหาผู้สนใจเข้ามาซื้อกิจการต่อ อาโนที่ในขณะนั้นเนี่ยเขาอายุ 35 ปีนะคะเห็นเข้าเนี่ยก็รู้สึกสนใจค่ะแล้วก็เกิดความฝันนะคะว่าอยากจะสร้างบริษัทที่รวบรวมแบรนด์หรูทั่วประเทศเข้าไว้ด้วยกัน อาโนนั้นใช้เงินจากตระกูลตัวเองเนี่ย490 ล้านบาทแล้วก็ไปกู้ยืมเงินจากแบงก์เนี่ยมาอีก 1,480 ล้านบาทเพื่อที่จะเข้าซื้อกิจการบูแซกในเวลานั้นหลังจากเขาเข้าซื้อกิจการได้สำเร็จนะคะอาโนก็เดินหน้าปลดพนักงานออกกว่า 9,000 คนแล้วก็ขายบางธุรกิจในเครือที่ฉุดรายได้ออกจนเขาเนี่ยได้เงินกลับมาทั้งหมด 16,400 ล้านบาท และนั่นก็เลยทำให้ราคาเมียสนใจเป็น partner กับอาโนโดยยื่นข้อเสนอว่าจะให้ครอบครองหุ้น LVMH 25% ซึ่งเมื่อรวมกับส่วนที่ครอบครัววิกตองถืออยู่แล้วเนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่มากกว่าฝั่งของกลุ่ม MH และ Guinness อาโนนั้นสนใจข้อเสนอบริษัทนี้ค่ะแล้วก็เลยเอาดีลนี้เนี่ยไปปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงินของเขาแต่ที่ปรึกษาคนนั้นได้เตือนอาโนว่าอย่าเข้าไปประกาศสงครามกับอีกฝั่งหนึ่งเลยเพราะอำนาจบริหารของ MH และความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินของ Guinness นั้นเหนือกว่าซึ่งอาโนก็รับฟังคำเตือนนั้นค่ะแต่แทนที่อาโนจะไม่รับข้อเสนอนั้นกลับกลายเป็นว่าอาโนนั้นกลับไปจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งกับทาง Guinness แทนและก็ได้เข้าไปซื้อหุ้น LVMH มา 24% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด พอเรื่องเป็นแบบนี้ฝั่งตระกูลของ LV จึงโกรธมากเมื่อรู้ว่าโดนหักหลังและทางตระกูลเองก็ได้ทำการไล่ซื้อหุ้นเพิ่มจนมีสัดส่วน 33% ส่วนทางอาโนเองพอรู้เรื่องนี้เข้าก็แอบซื้อหุ้นเพิ่มด้วยตัวเองเหมือนกัน จนทำให้ฝั่งอาโนและกินเนสนั้นมีหุ้นรวมกัน 37.5% จนในที่สุดอาโนก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของ LVMH ซึ่งก็มีอำนาจในการจัดการโหวตแต่งตั้งให้คุณพ่อของอาโนเองเนี่ยกลายมาเป็นประธานบอร์ดของ LVMH เรื่องดังกล่าวนี้นะคะก็ทำให้ราคาเมียเนี่ยยิ่งโกรธขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการตกลงกันไว้นะคะว่าตำแหน่งประธานบอร์ดของ LVMH นั้นต้องเป็นคนที่มาจากครอบครัวของ LV เท่านั้น เมื่อความขัดแย้งเริ่มบานปลายค่ะ จากก่อนหน้านี้นะคะที่ราคาเมียกับชิวาลิเย่นั้นไม่ถูกกัน ตอนนี้ต้องเริ่มหันหน้ากลับมาเจรจากันค่ะ โดยทั้งคู่นั้นเห็นตรงกันนะคะว่าควรจะแยก LV กับ MH เนี่ยออกจากกันเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งเนี่ยมันบานปลายมากกว่านี้ แต่อาโนนั้นกลับคิดว่าข้อตกลงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะทั้งคู่เนี่ยต้องการที่จะยึดอำนาจบริหารจากอาโนกลับไป อาโนนั้นเลยไม่ต้องการให้มีการแยกบริษัท LVMH ออกจากกัน จึงมีการทุ่มเงินซื้อหุ้น LVMH ในตลาดอีกครั้ง จนทำให้ฝั่งอาโนและกินเนสนั้นถือหุ้นรวมกันกว่า 43.5% ซึ่งเงินทั้งหมดที่อาโนทุ่มซื้อหุ้น LVMH คิดเป็นมูลค่ากว่า 85,300 ล้านบาท มาถึงตรงนี้นะคะชิวาลิเย่ซึ่งมีหุ้นในมือไม่มากพอเนี่ยจึงเสียอำนาจการบริหารให้กับอาโนไปโดยปริยาย และสุดท้ายก็เลยต้องออกจากบริษัทไป ดังนั้นจึงเหลือเพียงการต่อสู้ระหว่างราคาเมียและอาโน ฝั่งอาโนนั้นนะคะได้ใช้วิธีไปยื่นคำขอที่ศาลเพื่อเปิดประชุมผู้ถือหุ้นด่วน โดยยกวาระเรื่องของการออกกฎให้บริษัทย่อย LV เนี่ยสามารถมีเกณฑ์เกษียณอายุเมื่ออายุครบ 70 ปีได้ ซึ่งถ้ามีผลบังคับใช้ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าทำให้ราคาเมียที่ในตอนนั้นอายุ 70 กว่าเนี่ยนะคะพ้นจากบริษัททันที ฝั่งราคาเมียเองเนี่ยก็ไหวตัวทันค่ะ เขาก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลเช่นกัน โดยเขาเรียกร้องให้หนึ่งในการเข้าซื้อหุ้นของ LVMH ของอาโนนั้นเป็นโมฆะ ซึ่งถ้าเขาชนะคดีนี้จำนวนหุ้นที่อาโนถืออยู่ก็จะลดลงเหลือใกล้เคียงกับจำนวนที่กลุ่ม LV ถืออยู่นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วศาลก็ตัดสินให้การเข้าซื้อหุ้นของอาโนนั้นไม่มีความผิด อาโนจึงยังสามารถครอบครองหุ้นส่วนใหญ่ของ LVMH ได้ตามเดิม ซึ่งก็เหมือนกับการบีบบังคับไปในตัวให้ราคาเมียนั้นต้องลาออกในปี 1989 หรือเพียงแค่ 2 ปีหลังจากที่ LVMH เริ่มต้นขึ้น หลังจากไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ ราคาเมียก็หันกลับไปทำงานที่เขารักค่ะ ด้วยการจัดตั้งองค์กรที่สนับสนุนด้านดนตรีและศิลปะ จนกระทั่งเขานั้นได้เสียชีวิตลงค่ะในปี 2003 มาถึงตรงนี้ถ้าใครอยากเข้าใจมหากาพย์เรื่องนี้แบบสรุปก็คือ ปี 1821 เด็กชายชาวฝรั่งเศสที่ชื่อหลุยส์ วิตตองเกิดขึ้น ปี 1854 วิกตองได้เริ่มเปิดร้านทำหีบเป็นของตัวเอง ผ่านไป 123 ปี ในปี 1977 ลูกเขยของตระกูลวิกตอง ชื่อราคาเมีย เข้ามาเทคโอเวอร์บริษัทหลุยส์วิกตอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลุยส์วิกตองมีเพียงแค่ 2 สาขา หลังจากนั้นราคาเมียก็ขยายกิจการให้เติบโตขึ้น ผ่านไป 10 ปี ในปี 1987 บริษัทหลุยส์วิกตองกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส และควบรวมกิจการกับ Moët Hennessy กลายเป็น LVMH ผ่านไปเพียง 2 ปีค่ะ ในปี 1989 ก็เกิดเรื่องสงครามแย่งกิจการตามที่เล่าไป Bernard Arnault บุคคลนอกเป็นผู้ชนะสงครามนี้ และมีอำนาจในการบริหาร LVMH นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นอาโนก็ได้ขยายอาณาจักร LVMH ด้วยการเข้าครอบครองกิจการแบรนด์หรูชื่อดังอย่างต่อเนื่อง จน LVMH ในวันนี้ครอบครองแบรนด์หรูกว่า 75 แบรนด์ ปัจจุบัน LVMH กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์หรูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และถือเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในยุโรป ด้วยมูลค่ากิจการกว่า 12.6 ล้านล้านบาท และนั่นก็ทำให้ Bernard Arnault มีทรัพย์สินสุทธิกว่า 6 ล้านล้านบาท ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้เลยทีเดียว การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย